สบายดีท่านผู้ชม คือตอนนี้เราก็กำลังจะออกขายของ แล้วสิมาย่อออกไปครับ อืมอันนี้คือบาร์บีคิวที่เราเสียบ มี หมูครับ อันนี้เป็นเนื้อหมูเอ้ยอันนี้เป็นเนื้อ เนื้อวัวอันนี้เป็นเนื้อไก่
บ่ซ้อนก็ได้เอามาใส่ตู้ไว้เนาะ
มีสามอย่าง อันนี้เป็นเนื้อวัว อันนี้เป็นเนื้อ มันก็เป็นผาหมู ผาหมู โอ้ย
ยังอีก อย่าออกไปนะ
มุมมันบ่ได้
เนื้อหมู
มันมืด หมูเนื้อหมูต้องเวียนไปพุ่น
นี่ก็
เข้าไปนู่นเลย เข้ามานี่เข้ามานี่เข้าไปเข้าไป เดี๋ยวแหละไปข้างหลังอย่าออกไปนะแม่มองไม่เห็นนะ
ขอดูเนื้อหมูหน่อย
อันนี้คือหมู
คือมืดเลย
ถ่ายดีๆ
โอ้โห สวย อันนี้ก็คือหมูเนาะ ถัดมาก็คือเนื้อ ถัดมาคือไก่เนาะนี่เนาะ ปิดคลิปอะไร
ยังยัง
ว่าซ้อนเราก็สิออกกันเนาะตอนนี้ก็แดดแจ้แดดแจ้ง
เปิดยัง
หมดแล้ว ไก่เราก็ลองอยู่เนาะ
เปิดแล้วไปไปอ่ะ
บ๊ายบาย